ยันบ่พอกินกันเด้
เอา
เด้ตื้นหาได้มื้อนี้หาไปแล้วเนี่ย
จัดเลยให้เรามาครับ
ลาบงัว
ลาบงัว
ต้องห้ามมอบได้
ผักครบ เอาเอาเอา
สุดยอด
เอาวางมันแปลนนึกว่า
ฮะ หัว
ขอบใจเด้อ
ได้ได้ได้เอา
เอาใช่กระติกเด้อน้ำแข็งเด้อ
น้ำแข็งใส่กระติกอ่านักเด้อ
เลย ได้ได้ได้
เปื่อยเลยเด้อฮะเขาซื้อเข้ามาไก่
อ่าโทษได้จังอะนะ
ได้
ขอยันนะนี่บ่มีเบาลิ
แม่นแหละมันมันมันสวยอยู่นี่ฮะ
มันสวยผลน้ำแข็งเขาจะมาส่ง
รอยเสียรอยเสือ
ใครเนี่ยแต่น้ำแข็งของแท้กันน้ำแข็งให้เอาเนี่ยโอ้ยมันเปื่อยไปแล้ว
เปื่อยหมด
เจ้าไม่ใช่บ่รถ
น้ำแข็งนะ
แม่น
บ่ได้ใส่
เอา
ใช้ให้เถิดจ้ะ
เราอยู่เชิงแล้วเรา
โอ้ว้าพอลุงเอ้ยมันเรียบร้อยบ่นะ
ร้อยปีอะยังวะ
ไว้แท้นะ พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเนาะทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนเนาะ เอ้ามื้อนี้ กะจะพากันกิน ลาบงัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็คือลาบงัวทาง อันนี้แหละพี่น้องเอ้ยแม่อยู่ทาง ฝรั่งเศสนั่นแหละแม่ใจดีเพิ่นกะ เห็นมื้อวานนี่กะเห็นเครียดๆกันว่าซั่นพี่น้องเนาะเห็นทีมงาน อ่า ทะเลาะกันหรือว่าเถียงกันเครียดกันนั่นแหละพี่น้องมันก็ฮักแพงกันเบิดสุคนนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า อาจสิเว้านั่นแน่จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ เห็นเครียดกันแล้วเพิ่นก็เลย ให้กินลาบงัว กินลาบงัวแหละคือสิฮักแพงกันหั่นนะเพิ่นว่าพากันกินโอ้คือสามัคคีกันดีเพิ่นว่าหั่นนะ ก็ให้พ่อน้องแฝดซื้อลาบงัวมาแล้วก็ซื้อน้ำเป๊ปซอกเป๊ปซี่มากินว่าซั่นเนาะพากันกินพี่น้องเอ้ย อ่าพอดีเลยนี่สลองห้องน้ำเรานี่สิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
ลาบงัวนี่นะ
เนาะพี่น้องเอ้ย แล้วก็เพิ่นว่าตะปูบ่พอพ่อน้องแฝดก็ซื้อตะปูเข้ามาอีกพี่น้องเอ้ยโลนึงเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเพราะว่าสั่งอ่าตะปูหมวกมาตอกอันอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย สังกะสี เนาะ เอาแต่ไหนก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่ใจดีอยู่ทางฝรั่งเศสหลายๆเด้อที่ว่าเลี้ยงลาบงัวมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ้าวเพิ่นก็เข้าใจทีมงานพี่น้องเอ้ยว่าแต่ละคนก็ เต็มที่นะพี่น้องเอ้ย ครับ ว่าจะได้บ่ลิ
พ่อแพทย์
ฮะ
เจ้าชื่อมางอไอ้กับไพ่บ่
ไม่มาง้อกันเบิดทุกคนนี่แหล้ว <laughs> เออมากินน้ำกันมีความสุขนี่แหล้วหักแพงกัน
แม่น งอแค่ข่อยบ่ได้ให้เด้
ไปพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมกัน ไปพี่น้องเอ้ย ติบเข่าบักใหญ่ๆพอน้องแฝดเตรียมมาก็ได้พวก มากินน้ำกันพวกพี่น้องเอ้ย
เออแมวคูดหน้าจะได้
เต็มเลย อ่า
ไปได้ลูกแมว
เข่าตั้งไว้ตั้งไว้พุ่นก็ได้
ถ่ายรูปอ่ะ
ไว้ทั่ว
อืม
ทิศหนึ่งแล้วแบบนี้นะ
เอ
เว้ย
อได้ยังน่ะแมว
คอยพันก้นห้อยมื้อเช้านี่
แมววัด
สบสบาย
เอาเลยไหมได้นะไอ้ไอ้เพื่อนนะ
ด้วย
สบายดีก่อน
ครับผลคมแหละ
สบายด
ผมไหม
นีกงามๆเอ
แต่แมวมา
อันนี้ไปคั่วได้ไหม เอานี่ไปให้ใน
ฮะ
ช่าง
ข่อยไปทางก่อน
ช่วงเจ้านะ
ว้าบ่เถิดสบายดีสบายดี
มันกล้องข่อยมาเลยกว่า
เนี่ย
เอากระโตกมาใช่นี่
โอ้พี่น้องเอ้ย
ใส่ซีนนี่
กระตุกกระตัง
กระโตก
นะ
มันยันมา
มาไว้
เด้
ยิบเข้า
อ
อ่าตัว
แมวยันหมาปะ
แมวยันมา มันสิคบมาเต้
ไปพี่น้องเอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
อามาได้ใช้เราให้หรือไปเจ้าไปจับมาโลดแมวนี่
ขึ้นขึ้น บอกเขาให้คอย
พ่อลุงเพิ่นอยู่นี่บ่พ่อลุง อ่าต่อ สำบายดี
สบายดี
โอ้แอมเรียบร้อยเนาะ
เอาใส่หัวมัน
เออข้างเทิงนี่มันบ่ถึงบ่พ่อลุงยังนิดหนึ่งเนาะ
ตัวใด
ข้างเทิงนี่
ก็ไม่ได้ตูดขึ้นแล้วมัน
ฮะ
ตูดขึ้นก็ถึงอยู่รองมันนั่นเขาลงมันต่อแต่มันว่าเหตุแสงสว่างเนี่ย
เอ อ
มันมืด
เอ้ยจะบ่ตูดขึ้นเนาะมันเป็นปองเป็นไงเอ้าได้กี่ดอกจ้ะ
มันว่ามันบ่มีลม
ตะปูเมิดบ่พ่อลุง
จะปูตอกนี่แหละแน่นี่แหละ
เออ ตอกสังกะสีเนาะ
คันว่าเรียกมันนี่คันว่ามีไม้ก็มันเห็นประตูก็แล้วแหละคันอยากใส่กับประตูมันบ่มีไม้ไม้ สองห้า สองเมตรน่ะ บ่หลายดอกประมาณสี่โตห้าโตนี่นะ
เออไม้สองห้า
ไม้สองห้าไม้ริ้วเป็นไม้ริ้ว
ไม้นิ้วไม้อัน
แมนแมน
อืม อืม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 
แต่ว่าเราเอาไม้สิบแปดใส่มันบ่ได้มันบางใบมันน้อย มันเออมันตัวนี้
สี่แปดมันหนาโพดมันใหญ่โพดเนาะ
อืมแมนเนี่ย สิบแปดมันใหญ่ มันเป็นไม้ริ้ว
เออ
มันต่อขอบมัน
เสียจะได้เลยป่าน
แล้วได้ไหม
ไม่ดิ้วเนาะ
ไม้ริ้ว
เออสิได้ไปซื้อใส่รถจักรมาบ่หรือว่าแนวใด
แม่นรถจักรก็ได้นะพี่เอ้ยมันสินักอย่างเนาะ
มัดหนึ่งเนาะบ่ฮอดมัดเนาะ
บ่ฮ้อนมัดนะ
แต่ว่าเขาเจ้าขายเป็นมัดได้ซะ
บ่บางทีเขาเจ้าก็แบ่งขายก็มี
ได้บ่ แบ่งขายบางไปถามเขาเจ้าเบิ่งเนาะคุณลุงเนาะ
ถามเบิ่ง ว่าถึงโตเท่าใดก็
อืม แต่ว่า
ตอกใส่เอาบรรพับมัน
ใช้จักโตพ่อลุงประมาณสามสี่โตเนาะ สี่เซน
แม่นแม่นสี่โตเขาก็ได้ตัดใส่หลอกมันกลางมัน
อืมสี่
สองตัวทั้งยาว
สองโตทั้งยาว เผื่อไว้สามสี่โตข้างละ โอ้มัดหนึ่งใหญ่เติบใด
โอ้มันเขา บอกมันเป็นสิบโตแล้วแหละหมัดหนึ่งสิบโต
สิบโต เออนั่นแหละมันหลายเติบพออย่างว่าจะแบกมาบ่ได้หั้นนะ
เนอ แม่นเนี่ยนักแหละ
สิได้ไปอันขอซื้อน้ำเพิ่นแบบแบ่งขายนี่เพิ่นสิขายบ่หั้นนะพอได้เฮ็ดประตูเนาะ
แม่น
เฮาบ่ลืมสามื้อนั้นฮะ
นี่ต่อติด
เฮาลืมสั่งเพิ่นเอามาอีก บ่เหยียบบ่หยัง โอ้เอาเทฮอดพี่บ่ได้บ่พ่อลุงตะกี้
ใช่
เทขอบเลยนี่ เทขอบออกมาหน่อยหนึงหั้นนะกันเปื้อนหั้นนะ
ได้แล้ว
เพราะว่าปูนเขาก็ยังเด้
อืม
ทรายเขาก็ยังแห่เขาก็ยังหั้นนะ
ได้ก็ได้
เทออกมาหน่อยหนึงก็ได้พ่อลุง กว้างๆซ้ำนี่แหละพ่อลุงเลย
พอบ่ให้มันนะเพราะวันเปื้อนเนาะ
แม่นเพราะมันบ่ให้มันเปื้อน
อันนั้นลูกเอามาแล้วบ่ท่ออากาศมัน
เออท่ออากาศ
ว่าจะชื่อไม่ใช่ท่ออากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิซื้อเข้ามาดอกพ่อลุงเลย ยังท่ออากาศพร้อมพี่น้องเลย นี่แหละมาใส่ทางนี้
คันว่าได้ไม้ก็ต้องเอาบรรทับมานำเด้อ
โดย
บรรทับไม่พอ
ไว้อีหลีอันนี้ เขาคิดว่าเจ้าบ่ทันได้แอมท่านได้หยังนะ
หมดแล้วมันแล้ว
บานพับก่อนแล้วเนาะซื้อเข้ามา
ไว้อ่ะ ไว้อยู่แล้วมันคันว่าเฮาบ่หันหันนี่นี่ เรียกแล้วแต่ว่านี่พุ่นละ
เออ
เพราะว่าเวียก
นี่แหละพี่น้องกว้างอยู่ไหนกว้างกว้าง
แล้วก็บ่ได้ขา
คักคักคัก
ห่วงแล้วเอาถังอาบน้ำมาใส่ข้างในนี่ก็ได้เรื่อง
ในเรื่องอาบน้ำอยู่ในก็ได้คักแล้วสำนี่โอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
คันว่ามี
แต่แต่ว่าผู้สูงคือบ่เทิดนี่ชีวิตอยู่บ่นี่บ่เทิด เจ้าเข้าไปวิทย์อยู่บ่นี่ มาลองมึงดูนี่
อยู่ดอกแล้วก็ สูงกว่านั้นดอก
เจ้าผู้สูงนี่สิบ่ได้ก้มบ่นี่
เจ้าหัน แล้วก็ประมาณสามเจ้าหันลืนน้อยเดียวนึง
ฮะ ย่างมาลองมึงดู
ประตูมันก็ต้องได้ก้ม
โอเคอยู่บ่ห้องน้ำนี่
ประตูมันต้องได้ก้มหน่อยนึง ประตูแล้วก็ก้มหน่อยนึงเข้าห้องน้ำไปที่ก่อนอันนี้
เออได้อยู่เนาะ โอเคอยู่โอเคอยู่
เรียบร้อย
<laughs> ได้อยู่ดอกคักอยู่ดอกพี่น้องไงเนาะ ตามนี้ก็โอ้ถือว่า ในโดนเติบได้นี่
ปะโต
เนาะพ่อลุง
โดนแน่พี่เอ้ย
โดนโดนโดนถือว่าดีหลายได้พ่อลุงเอ้ยได้ซำนี้ก็ได้เอาวะ คักได้นี่ โอ้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกับมุงกับแอม มา มาหาทีมงานกันบัดนี้
แล้วก่อยซอยแล้วจังสีซอยแก้วแบบนี้นะมันจัง อิ่มมันจังบ่ชนกัน
<laughs> เป็นได
ว่าจะได้กินข้าวเช้าบ่
ยัง
เจ้าบ่ยอมก่อยบ่เดี๋ยวนี้
สิ้นมื้อนี้นะสิ้นมื้อนี้อยู่นี่ฮะข่อยว่าเนาะ
บ่
สิ้นไหม้แล้วสิ้นชดนั่นแล้ว
สิ้นคุ้ยนี่
กินนะ
ได้ใช้ผ้าได้จ้ะ
นี่
คือบ่ผ้าบ่บ่
ไง
มีดมือนั่นได้จ้ะ
มีดข่อยข่อยก็เอาเมื่อแล้ว
โอ้
ก็ถือว่าเที่ยง
เอ้ยบ่บ่ได้น่ะ
<laughs> มีดบ่วัดวะ
เราถือมาถ้อยชิ้นเด้อ
ก่อนนึกว่ามีดบ่เทิด
มาคอยจะอัดกล้องเด้อ
บีปลอมเด้
บีปลอม
นะ
บ่มีได้บีปลอม
ตัวน้องแพทย์ชื่อเฮ้ย
<laughs> มีแต่บีของแท้เลย ต้มละ
ไปใส่
เนี่ยฮะเลยมันมีสองถุงนะ
เดี๋ยวปวดเลย กินว่าลาบงัวมันมาได้
กิน
ไปให้หมูเด้อกินลาบงัวเด้อ
ด้วย
พอแพทย์บ่ซื้อเอาบีปลอม
อุ้ย
ขวดน้อยเนาะ
อืม
เอ้ย <laughs>
เก็บเอาส้นไม้มาล่างผักแล้ว
เออ
เอ้ยมาหาแม่นมาแล้วเว้ยมึงเซ็ตปักเตดเลย
เออ
จักมันมาหาแม่น
จากจากจาก
ยอดเลยดิ
เฮ้ยมานี่มานี่
คนไหนมานี่มานี่โบกมือใส่
ผู้ใดสบาย
ทักทาย
เออ นุ่งเสื้อ
เรียกแล้ว
ได้ไปย่องย่อมันนั่นนะ
ทายเรา
นุ่งเสื้อไอ้เทิด
ทายเบา
ขยันขยันให้เธอที
แมน
ได้ทั้งแมวทั้งใบย่องย่อมาน้อยก็ไปคอไว้แล้วไว้ท่านซะ
เอ้ยเอ้ยไปเอาอย่างนั้น เอาละแล้วอย่ามากวนกับพัวคอยเด้อวันนี้เด้อ
ห่วงพัวขนาด
เมื่อใกล้ๆโลก
เออ ห่วงผัวแท้ๆเนาะ
เราผ่าเมื่อไว้
ต้องเสือก
เราผ่าเมื่อไว้เป็นยังอันไอแมนเรา
เอาห่วงผัว
ไอ้
ตั้งคู่ไว้ถ่าเลย
ห่วงผัวห่วงผัว เออเห็นคนอื่นมาใกล้ผัวบ่ได้
ใส่เกลือนัวอีกได้ในแก้วนี่เพิ่มแก้วละ แต่ละเสียบเอา อันเอ้ยใบ
เตรียมเอา
เสียบเอาพริกกันนะเสียบมาไว้ใส่ลาบนะนะ
อืมบ่เทิดสิก้อยแจ่วบ่
บ่เข้าใจเลย
เอาเสียบ
มันจะสิคู่เอาใหม่
มันหม้อนั่นพดได้ทันละเป็น
ว่ายังอยู่นะคือว่า
อิหยังอันเถิด
หมกพริกนะ
โอ้ หมดเท่านี้บ่ เอาพริกป่น
เบิ่งดูอยู่ไหนนะ
ลงด้วย
นี่ได้ยังอยู่นี่
อืมยังแล้วก็
นี่
ก้อยจวดรส
พากินข้าวกับลาบงัวได้ลุง
เหรอ เออคือลาบ
พากินน้ำกันได้จังเมื่อ
ที่งัว
กินสุกเอาข่อยมื้อนี้
เอาไหม
ข่อยสิคั่วเจ้าจะกิน
คอยกินดิบเอา
พร้อม
สุกนำข่อยบ่
ข้าว
สุกดิบแน่ครับ
<laughs> ท้องข่อยบ่ดีปานใดบ่ลีกินแล้วมันสิมักเจ็บท้องอะนะ
ข้อยก็บ่ดีได้กินละอิ่มบ่ได้
แม่นบ่บ่ข่อยสิขอกินสุกเอา
แมว บ่ต้องไป
อย่าเว้านะ
อยู่
<laughs> ไอ้เทิดอดบ่ไหวแล้วต้องจุก่อน
จุอีกแล้ว
อ่าตะ
ซอยจุซอยจุ เงา
อืม
เออนวลแมวนี่ต้องจูดด้านวลแมวนี่มันจะอยู่ได้นำ
ผู้ใดที่จูดหนวดแมว
คอยจูดได้นวลแมวคอยเพื่อให้มันอยู่ให้มันติดคอย
อืม
เป็นต้องซอยชุ
จำเป็นต้องซอยจุหน่อยเถอะเนาะ น้ำลายใหญ่หน่อยเถอะเนาะเห็นแล้วมัน อดบ่ได้ได้ จัดจัดไอ้เถอะเลย
เราคนเจริญอาหาร
แม่นกินรส
จะได้คุณวินบ่มานำเนาะถ้าคุณวินมานำนะ โอ้ยรับรองบ่ผิดหวัง
จะไปใส่ห้องยา
เออ
กินแซ่บแน่นอน
ผู้ใดสบาย
ให้คอยกินน้ำแน่
เอาแบบไปใส่หอมเลยเนี่ย
คอยก็เอาแบบใส่หัวเลยนี่
อ๋อเตอ คักบ่คักบ่
สุดยอด
นี่ตอนไง
อืม เนี่ยบ่บอสซอยตัวนั้น
กินแข่งกันแล้วนะ
ซอยคะน้ามันน่ะนะเนี่ย บ่มีคันพายมันนี่มีแต่นั่น
นะ
กันนาปีทางกาแฟ
<laughs> ว่า
แพทย์ไปชื่อสิไปได้คันหน้า
บ่ได้
ได้แต่อันห้องเมืองเล็กหน่อย
คัน ห้องเมือง มันหมด
ตับมันชดอีหลีนี่
มันหมดแล้วอัน คันพายนะ
นี่ไอเอานี่
ซอยตับให้บ่เทิดแน่นะ ป๊าดตับหวาน
ตับนี่มันชดอีหลีตับนี่บาบอลลองมึงรู้เจ้าน่ะ
สด สดนั่นแหล้ว
แล้ว
ให้เธอลองนี่ให้เธอลองตับนี่
ให้ไปกินในปอดมันนี่
อืม
ปอด
อืม
มีดน้อยเกิน
โอ้
บ่
ชื่อปอดมาให้ได้ใบลาบได้วันนี้
เอ้า <laughs>
หยุดกล้องไอ้ค่อยหน่อยมันอันยาวแห้งแล้วครับ
เอาพายึดกล้องให้บ่บอดแน่
มาคอยจะกินเองเลย
หยุดบ่
จักนาทีแล้ว
หาก็ได้สิบห้านาทีหนึ่งหยุดบ่
อ่าอยากแห้งกินไข่มัน
โยมมันก็บ่หยุดแล้วสิบห้านาที
นี่
อืม
คือหายุดจากเมื่อกี้นี่
โยว่ามันเช้าแล้วเนาะ
เอาสามสิบตัวนะบาบอส
บ่วัด เจ้าซอยปีงบ่
ตามนี้
ต้มเพียเป็น
เว้ย
ต้มน่ะมันบกทิ่มนะ
เพียบ่นี่
เออปรุง
ปงแน่คำไพ่
ยังอยู่ยังอยู่
ปรุงปรุงแล้วก็ได้มัน
เออปง
หากำลัง
มันฮ้อนล่ะ
อย่ามัน
จะโพสได้
ซอยลาบนั่นนะ
มันเฮาค้างไว้โดนมันสิโปะบก
ปงปงมาเท่าเท่า
ซีมรถเทิดลาบก็ได้ตอนก็ซอยนะ
อืม
ยังไรน่ะนะผักยังไร
เฮ็ดซ้ำลูกโดดเลย
ผักยังไร
ผักกับผักกับ
ผักกับ
นี
เขาล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ
่
ยังไปล้างก่อน
ล้างใหม่ก่อนเฮาล้างใหม่
จวดจวดรถ
ไปล้างไปเจ้าน่ะล้างได้บ่
ล้างได้
เออลองเบิ่งดูลองเบิ่งดูพุ่นไปละ
เอาไปเลยบ่
น้ำผักนั่นดิ
ฮะ
ไปล้างกันไปล้าง
เอาไปเลยป้านี่ก่อน
ล้างคือกันเบิดสบาย
ป้านี่ก่อนเนาะ
เออเออป้าไว้แม่นไว้หิ่งก่อน
คันเจ้าทอกใช้ถ้วยได้แห่งดีเพราะว่ามันจึงเย็น
นี่เห็นบ่ได้ล่างเนาะนี่โอ้
ว่าหม้อมันฮ้อน ไอ้ชอบ
อืมเราต้องเอาไปล้างก่อน แม่นบ่
ล่างกว่าพอแค่
เออ เดี๋ยวให้สบายโยมมา เดี๋ยวจ้ะ
น้ำบีบล่างแล้วนี่มันจะชะน้ำสะอาดนะจักหน่อยนึงนี่
เดี๋ยวพอแพทย์ตั้งกล้องก่อนได้อจ้ะเด้อ จังสิได้ช่วย
ยันขี้ดินเข้านะ
เพราะว่า เพิ่นอันนี้เด้
แม่นได้มามันคือได้ยินเสียงรับอ้อยอ้อยอ้อยทางมา
เพื่อเพิ่นปาดเพิ่นหยังเพิ่นก็สิอันนั้นแน่เนาะบ่บด
ตามวนแท้
ฮะ
เพื่อเพิ่นปาดเพิ่น
อืม
อันนี้มันก็เราต้องล้างใหม่ บางอันบางสิ่งอย่ามัน
ปั้นน้ำออกแล้วเถอะ บีบน้ำออกเลย
อืม
มีดมันน้อย
บ่าวบดกับ
มันน่ะซอยยาก
ลาบงัวเป็นซีฟคือเก่า
เชฟเชฟขาดบ่บอดบ่ได้แท้ๆลาบงัว อ่า
ว่าดอก
เออเราเอียดผักไหมเนาะ
น้ำเฮ็ดคักพ่อลุงเอ้ย
เราเอียดผัก
อืมพ่อลุงจุตับหวานนี่
อืม
กรุบๆเลยเนาะพ่อลุงเนาะ อืมกินรสกินรสผู้ใดที่กินได้นะ
ตับ
กินแต่ท้องบ่ดีปานใด
ปรุงเลย ปรุงแล้ว
แล้วก็ครับ
ปรุงละอันทอดใส่ถ้วยไว้ได้ให้มันเย็นละอันให้เจ้าใบคั่วพริกนะ
สดๆเนาะเอามาพริกจี้บ่
บุมี
นี่ยกพริกเลย
มันอันนั้น
อืม
บุพริกบุคั่วอันนี้เนาะ
แม่น มันจังคักเด้
เออใส่แล้วแหละ
บ่คักว่าเจ้าบ่ซอยหอมไปนะนี่นะ
เอ่อซอยหอม
ซอยแรกตอนนี้ก่อน
เออ บ่คักบ่บดบ่ซอยหอมบ่เทิดว่ะ
ผ่าได้บ่เถอะ
เอา
นี
เสร็จแล้วจ้า
่ สบายล้างผักมาแล้ว
มื้อนี้สุดยอดมื้อนี้
เจ้าคือบ่ช่วยเครื่องในในบ่าวบอส
กินตับมันก่อน
อืม
บ่าวบอสกินกินดิบเลยเนาะ
โอ้ต้องกินคักนะบ่บ่ซีมตับล่ะ
ให้ค่อยนั่งน้ำใน
อืม
นั่งใกล้ผัว
ธรรมดาแล้วผัวเมียก็อยากนั่งใกล้กันแล้ว หักแพงกันเด้
แล้วแล้วบ่าวบอสไปสิ
หาแม่นมากินนี่แล้วคู่รถหามาใกล้
คำคอให้
เอาผ้าเมื่อไว้เป็นหยัง
ไม่ได้ที่มัน
ผู้นั่นบ่ สบาย
เลย
ผู้นั่นบ่มาหาแม่นน่ะ
เลยพวกเก่าเฮาแหละนะ
บ่แม่นนะ
แม่หนา
บ่ได้จักแต่ได้ยินแต่จะว่ามาหาแม่นมาหาแม่นคงบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่รู้จัก
ที่
ผัวเก่าตะกี้คุณละว่า
แม่นอดีตเด้เนาะ
พวกเก่าปีไก่นี่โลกตะกี้มาที่ใส่อีก
ปีกายนี่ใส ก็ว่ามาอยู่กับบ่เทิดได้สองปีแล้วบ่บ่เทิดปีปลายบ่
บ่ หอดสองปี
อ๊าดตะ
จำหนึ่งปะนี่
ใส่หน่อยนัวหน่อยใส่หลายนัวหลาย
จำจำจำ
ใส่น้อยก็ได้น้อย
นี่นะนี่ตอนใหญ่
ยังไม่ได้อันนั้น
หืม
ยังไม่ได้ใส่
ขมบ่
ใส่แล้วน้ำโพนอีกเนาะ
แมว
ใส่น้ำโพนอีกนะมัน ได้หรือวะ
ใส่อีกก็ได้พุ่นในหม้อกระทะพุ่น
ไปบ่
เอาแล้ว มูอยากจำนะ
อ่ะบ่วัดใส่เลยบ่พักนะ
ยอมมันหมูนี่ว่างๆเหลียวหาว่างๆบ่
กระตุกอะ
โอ้ยเพียก่อนได้บ่เทิดเอามาเลย
เอา
มาแซ่เพียก่อน
เอามาลวกรถเข้าลงลวกรถนี่
ไอ้ยะ
มันมาดได้บ่แซ่บได้
กินเลย
ท่านจะขวดนี่
มาเลยแล้ว
มาเลย
มารถมารถ
มาเลย
อย่าพาวได้มันฮ้อนนะ
บอกว่าเย็นเลยเย็นเลย
บ่เย็นเอาถ้วยมาก่อนสบาย
อ่าพิสูจน์ว่าบอสใดข่อยเว้าอยู่
มามาโบ
ผู้ใด ผู้ใดสิเอาเพียหวด อืม
ไปชิมกัน
บ่าวบอสนี่
คำใหญ่แฮง
บ่าวบอสนี่คนมักลาบงัว
หมดแล้ว
บ่ได้มักลาบงัวบ่
มักกันกันหรือพระเจ้าบอกกิน
ห่อตับอีกวะเดี๋ยวนี้
บ่พันตับ
พันตับปาดต
ไปใบมากินลาบงัวตามมันนะไหม
โอ้ย น้ำลายใหญ่นำ
ให้คนกินซอยป่ะ
กิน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 
ป่านั่นว่าบ่อยาก ก็ไปชื่อๆเนาะฟังว่า
ปอชาวใบกับคำใหญ่อีหลี เอ็ดนี่ มันจังฮู้รสชาติได้คำน้อยบ่ฮู้รสชาติได้
พอแพ้คือบ่ลองคำใหญ่นี่
ปัดตัวพันทีถอกลงจุ่มมือบ่ได้
ฮ้อนเนาะ
อืม
พอแผดอันนี้แน่ท้องบ่อยากดีปานใดกินอยู่แต่ว่ากินเด็กน้อย
ลองอีกก่อน มาบ่แพ้เบิ่ง
อืมเบาลีเที่ยว ตับตันหากล้องนะเพิ่นน่ะ <laughs> กินชุกได้เบาลีเอากระทะมา บ่บ่เห็นแล้วแล้วไปไปไปคั่วได้เจ้าฮะ
ขั่วได้ใส่ต้มสุด
ต้มสดน้ำจัดซะนะ ปลาขนาขนาน้อยอีหลีนี่
ถามเพิ่นดูเพิ่นคือบ่ปากมันนี่
ไป
เฮ้ย
มีคนบ่ปากคนเดียว
โอ้น้อยใจแล้วข่อย
ทางหมู่เว้าก็พอแล้ว
ชื่ออัน
บ่เทิดว่าในใดบ่เทิด
บ่มีไผถามเนาะจักสิปากยังบ่มีไผถาม
ให้เพิ่นปากอยู่บ่บ่เทิด อันนี้
บ่มีผู้ถามนะปากหมู่บ่ถามมันสิปาก
<laughs> บ่เทิดเราบ่ดีใจเด้มาบ่ได้ยินเสียง
จักสิปาก
ลองปากน้ำกันได้มาเลย
ม่วนได้
เนาะบ่เทิดเนาะ
ปากอยู่ บ่แม่นว่าบ่ปาก
เฮ็ดคือให้คือเครียดกันน่ะบ่ได้เด้เนาะบ่เทิดเนาะ
สิให้ไผบ่ได้ให้ไผนะนี่
มานี่แหละฮักแพงน้ำกันเบิดได้
ยามใดให้
เป็นพี่เป็นน้องกันฮักแพงกินน้ำกัน เฮ้ย
มาหน่อยแม่
ฮักแพงกันคือข้าวเหนียวมันหนึ่ง
เอา
เจ้าเพิ่งมากินเนาะ
ไม้
ลงลงคลิปก่อนปล่อยคลิปก่อน
มึงของข้อยรู้แม่ได้ยังทีแล้ว
ของเจ้านะ
อืม
เอิ้งโอ้ สาวป่ายเดี๋ยวได้
คือบ่หยุดซะ
คอยสิหยุดให้เด้อ
อืม
เอาพอน้องแพทย์ไปนั่นนี่
ออกเลยบ่ต้อง
เนี่ยเอาอีกเนาะ
แล้วบ่ตัดไม่ค่อยแน่
โยคอยตัดมันได้เป็นได้
เอาเอาไปข้ามก่อนไป
บ่แล้วถ้าเอาซอดข่อยซอยชิ้นแล้วก็ไปต่อใส่ทางหน้ามันนะ
เอ้ยจุดๆนักแค่นี้
ไปข้ามก่อน
เฮ็ดให้แน่เห็นว่าว่างก็ได้
โอเคโอเค
บดออกจากนั้นก็เฮ็ดให้ละ
ค่อย จะเอาคนให้หัวนึงเด้อ
เอาเดี๋ยวข่อยจบข่อยก่อนเด้อ
เพชร คอยเพชร
นี่พี่น้องเอ้ยสามนาที โอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิได้กินลาบงัวอีกคือเก่าพี่น้องเนาะจังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ ทางแม่ใจดีเพิ่นหลายๆพี่น้องเนาะ จัดลาบงัวให้ทีมงานมื้อวานนี้พากัน อันนั้นแน่เพิ่นว่าคือเครียดๆเพิ่นก็เลยจัดให้ เอาโอเคจังใดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณ
เจ้าแล้วเครียด แต่ค่อยบ่ได้เครียดได้หวาน
อ่าแม่เพิ่นหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงถ้าผู้ใดบ่กินดิบก็อ่าบ่ว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอันนี้นะ